หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเก็บข่าวที่ขึ้นฟีดกันค่ะไปที่ หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment กันก่อนนะคะ เป็นข่าวของวันที่ เจ็ด นะคะ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จั่วหัวเอาไว้ว่าคำทำนายของเจนนี่เจิ้งนั้นน่าตกใจ หลังจากการเสียชีวิตของอี้เหมิงหลงแล้วเนี่ย เสี่ยวจ้านจะตกเป็นเป้าหมายรายต่อไปหรือไม่นะคะ โอ้โหจั่วหัวมาอย่างนี้ขึ้นฟีดอยู่แล้วเพื่อนๆ แล้วเรามาดูกันนะคะ บล็อกเกอร์ที่เขียนข่าวนี้ชื่อว่าเสี่ยวเศร้าค่ะ เขาบอกว่าไม่นะ โศกนาฏกรรมแบบนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีก การเสียชีวิตอย่างกระทันหันของอี้เหมิงหลงนั้นยังคงเป็นปริศนา แล้วก็วงการบันเทิงยังคงอยู่ในช่วงของความโศกเศร้า อย่างไรก็ตามเจนนี่เจิ้งนักร้องรุ่นใหญ่ของเกาะฮ่องกง ก็ได้ออกแถลงการณ์ที่น่าตกใจยิ่งกว่าว่าเซียวจ้านนั้นตกเป็นเป้าหมายของดาราหนังโป๊ยินดีด้วย อนาคตของเขาไร้ขีดจำกัด คำทำนายเนี้ยสร้างความตกตะลึงให้กับชาวเน็ต จนแฟนๆเรียกร้องให้ปกป้องเสี่ยวจ้านทันทีนะคะ จากนั้นก็มี แฮชแท็ก เซฟ เสี่ยวจ้านค่ะ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเจนนี่เจิ้งได้โพสต์ข้อความแบบตรงไปตรงมา เกี่ยวกับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของอี้เหมิงหลงเหตุการณ์ของเฉินหลงกับโจอี้หยง แล้วก็ฟื้นฟูเมืองฮั่วเหลียนที่เลวร้าย ตอนแรกเธอวิจารณ์รัฐบาลว่าเห็นแต่คนพยายามเอาตัวรอด จากนั้นก็บรรยายนะคะ งานในปี สองพันยี่สิบห้า คือ Bay Area Rising Moon Gala ที่เพิ่งผ่านไปนี่เองค่ะ ที่จัดขึ้นที่มาเก๊านะคะ ว่าเหมือนเป็นกระจกวิเศษ พร้อมประชดประชันว่านี่มันเกมแห่งเงิน อย่าปฏิบัติต่อผู้ชมเหมือนคนโง่เข้าใจไหมแต่ประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือดที่สุดก็คือ การที่เธออ้างถึงความเลือดเย็นแล้วก็การคิดคำนวณเอาไว้แล้วของวงการบันเทิง เจนนี่เจิ้งวิจารณ์อย่างรุนแรงว่าไม่มีใครในงานกาล่านี้แสดงความห่วงใยต่อเพื่อนร่วมงานนะคะที่เสียชีวิตไปอย่างอี้เหมิงหลงเลย ทั้งงานนั้นดูหนาวเหน็บ อีกนิดเดียวก็อาจเป็นคนต่อไปแล้ว เคารพกันบ้างเถอะจากนั้นเธอก็ชี้ให้เห็นนักแสดงชื่อดังอีกคนหนึ่งอย่างเสี่ยวจ้านที่กำลังตกเป็นเป้าโจมตีของบุคคลสำคัญ ยินดีด้วยนะ อนาคตสดใสนะ ชาวเน็ตหลายคนก็ตีความกันว่านี่เป็นคำเตือนที่แอบแฝงมา โดยบอกว่าเจนนี่เจิ้งนั้นกำลังเตือนเสี่ยวจ้านให้ปกป้องตัวเองให้ดีแล้วก็อย่าให้คนมีอำนาจในวงการบันเทิงนั้นมาบงการได้ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น เธอยังวิพากษ์วิจารณ์เฉินหลงอย่างรุนแรง ถึงพฤติกรรมที่แก้ไขไม่ได้ของเขาบนเวที หลังจากดูวิดีโอที่เฉินหลงและหวังหลี่หงโต้ตอบกันแล้ว เธอประกาศอย่างตรงไปตรงมาว่า ผู้ชายที่โตแล้วสองคนควรกลับบ้านไปแล้วก็ทำแบบนั้นไม่ใช่บนเวทีนี้ มันกลายเป็นสิ่งสกปรกที่ติดตาของฉัน ความรุนแรงของเธอนั้นไม่เปลี่ยนแปลงและไม่ลดละ ความคิดเห็นต่างๆของเจนนี่เจิ้งนี้ไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดบนโลกออนไลน์เท่านั้น แต่ยังทำให้แฟนๆนะคะก็หลายคนก็ตะโกนว่าพวกเขาหวังว่าเสี่ยวจ้านจะปลอดภัยแล้วก็สบายดี แล้วก็ขออย่าให้คำทำนายนี้เป็นจริงค่ะ กระแสวิพากษ์วิจารณ์กำลังปั่นป่วนอยู่เลยในวงการบันเทิง ใครจะเป็นผู้ที่ควบคุมได้ แล้วใครตกเป็นเป้าหมายอยู่บ้าง บางทีคำพูดของเจนนี่เจิ้งอาจไม่ได้ไร้เหตุผลไปเสียทีเดียว อันนี้ก็คือบทความข่าวนะคะเพื่อนๆขึ้นฟีดด้วย อาจจะเป็นแบบเหมือนกำลังคุณเจนนี่เจิ้งคนนี้นะคะ ก็ไปร่วมงานเดียวกับเสี่ยวจ้านเนาะ เสี่ยวจ้านก็ไปด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้เหมือนกับพูดมันไงดีอะประกาศแบบเตือนๆว่าเสี่ยวจ้านนี่ก็ตกเป็นเป้าหมายเช่นเดียวกันอะไรเงี้ย ก็เหมือนจะแฝงว่าน่าจะมีคนที่อยากจะกินเสี่ยวจ้านของพวกเราประมาณนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบชายชายอะไรเงี้ย เออ ก็ณจุดนี้เนาะ อืม ก็ต้อง save เสี่ยวจ้าน แล้วก็คิดว่าเสี่ยวจ้านเองไปไหนมาไหนก็คงจะระมัดระวังตัว แล้วก็คงจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ใครจะมา ใช้เงินบงการได้ง่ายๆ เพราะว่าเสี่ยวจ้านเขาก็ดูแลตัวเองแล้ว ไม่ได้อยู่ภายใต้เอเจนซี่ใดๆในตอนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เสี่ยวจ้านด้วยแล้วกัน แล้วก็การตายของคุณอี้เหมิงหลงเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศแถลงการมาอย่างเป็นทางการแล้วจากทั้งคุณแม่แล้วก็จากทั้งตำรวจใดๆก็ตาม แต่ว่าเหล่าบรรดาเนติเซนทั้งหลายนะคะ ก็ไม่เชื่อเลยว่ามันจะเป็นแค่เพียงอุบัติเหตุเท่านั้นนะคะ ก็หลายๆท่านเลยนะคะ กลุ่มใหญ่ๆในเมืองไทยเองก็ไม่เชื่อ แล้วก็ยังคงเข้าใจว่าเนี่ยเคสนี้มันน่าจะเหมือนกับคุณแตงโมนะคะ ซึ่งก็เป็นศิลปินหญิงสาวสวยของประเทศไทยที่เคยแบบต้องเสียชีวิตไปด้วยความคลุมเครือแล้วกัน ใช้ใช้คำว่าคลุมเครือนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มีคำตัดสินของศาลออกมา แล้วก็ทางคุณแม่ของคุณแตงโมเองอะไรเงี้ย ก็ทุกอย่างก็คงไม่มีอะไรที่จะคืบหน้าไปมากกว่าที่พวกเราได้รับรู้ข่าวสารกันนะคะ ก็ถือได้ว่าคลุมเครือคลุมเครือไปเรื่อยๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บข่าวขึ้นฟีดอื่นๆกันต่อนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ